หากคุณต้องเผชิญกับความสูญเสียครั้งใหญ่ ถ้ามีโอกาสคุณอยากจะพาสิ่งที่จากไปกลับมาอีกครั้งหรือเปล่า วันนี้ผมจะมาพูดถึงหนังที่เล่าถึงประเด็นนั้นครับ นั่นคือ Frankenweenie หนังแอนิเมชันจากผู้กำกับที่มีสไตล์เฉพาะตัวอย่างทิมเบอร์ตัน Frankenweenie เล่าเรื่องของวิกเตอร์ แฟรงเกนสไตน์ เด็กชายผู้รักวิทยาศาสตร์และมีเพื่อนซี้สี่ขาน่ารักชื่อสปาร์กี้ สุนัขพันธุ์บูเทเรียขี้เล่น แต่วันหนึ่งสปาร์กี้ได้จากไปเพราะอุบัติเหตุทำให้วิกเตอร์เขาเสียใจมาก เขาจึงตัดสินใจใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เพื่อคืนชีพเพื่อนรักขึ้นมาอีกครั้ง แต่เมื่อความลับนี้ถูกเปิดเผย ผู้คนในเมืองต่างหวาดกลัวและเข้าใจผิดจนนำไปสู่ความโกลาหลครั้งใหญ่จากสิ่งมีชีวิตประหลาดอื่นๆที่ผุดขึ้นมา สำหรับหนังแอนิเมชัน Frankenweenie ในปี 2012 นี้ มีจุดเริ่มต้นมาจากหนังสั้นชื่อเดียวกัน แต่หนังสั้นเรื่องนั้นก็ถูกมองว่ามืดมนและน่ากลัวเกินไปสำหรับเด็กในยุคนั้น ด้วยความรักและความผูกพันที่ทิมเบอร์ตันมีต่อเรื่องราวนี้ เขาก็ยังคงเก็บความฝันที่จะสร้างมันในรูปแบบแอนิเมชันสต็อปโมชันฉบับเต็มไว้ในใจตลอดมาเกือบ 30 ปี และการที่หนังเรื่องนี้ทั้งเรื่องถูกนำเสนอในรูปแบบขาวดำ เพื่อเป็นการคารวะหนังสยองขวัญคลาสสิกในยุค 1930 ถึง 1950 อย่าง Frankenstein Dracula หรือภาพยนตร์ของวินเซนต์ ไพรซ์ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจสำคัญของเขา
I'm Vincent Price, and you're invited to my party in the house on Haunted Hill.
Frankenweenie พาเราไปสำรวจความรู้สึกของการรับมือกับความสูญเสียอันใหญ่หลวง และความพยายามที่จะเอาชนะความตาย ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญ เราจะได้เห็นกลไกทางจิตวิทยาที่วิกเตอร์ใช้ในการเยียวยาจิตใจของตัวเองผ่านวิทยาศาสตร์ นอกจากนี้หนังยังตั้งคำถามถึงเรื่องการยอมรับความแตกต่างในสังคม ตัวละครหลายคนมักถูกมองว่าแปลกหรือแตกต่าง การที่คนในเมืองหวาดกลัวและเข้าใจผิดถึงสิ่งที่วิกเตอร์ทำ สะท้อนให้เห็นถึงการที่สังคมมักจะตีตรา หรือปฏิเสธสิ่งที่ไม่คุ้นเคยและไม่เข้าใจ Frankenweenie คือจดหมายรักที่ผู้กำกับทิมเบอร์ตันมีต่อภาพยนตร์คลาสสิกที่เขารัก หนังได้รวมทั้งความตลกร้าย ความอบอุ่น และกลิ่นอายของหนังสยองขวัญคลาสสิกรวมกันได้อย่างลงตัว แล้วเรื่องนี้เองจะทำให้เราเข้าใจได้ว่าทำไมคนรักหนังทั่วโลกจึงหลงรักผลงานของผู้กำกับทิมเบอร์ตันครับ